โอ้ย ถ้าเอาตอนไปนะ ตอนไปนะ มันคนละทรงเลยกับตัวนั้นน่ะ
คนละทรงกันบ่ กับหน่วยที่แล้วไปนะบ่ เอาเป็นจั่งใด๋ ข้อยว่าคนละทรง หน่วยนี้มันต่ำบ่ ทรงต่ำเนาะหน่วยเนี่ยเนาะ เออ
ตอกแล้ว แล้วก็สิได้สานตอกไผ่ไปเนี่ย
ตอนเพิ่นเอานม บีบนมของ ตอนเพิ่นสานนมของ
บางคนมักของเป็ด
โอ้ ต่ำอีหลีหน่วยเนี่ย เป็นของเป็ดอีหลีเนี่ย ต่ำทรงเป็ดเนาะเพิ่นเนี่ยเนาะ
ทรงเป็ด
เออ
ของลอยทรงเป็ด
เพิ่นก็ใส่เสียกมัด
บางคนเขาก็มักกับต่ำนี่ว่าก็จังสานให้บ้านราชดา เอาทรงเป็ดเด้อท่าน
ใส่เสียกมัดบีบเข้าซะก่อน บีบเข้าให้มันเป๊ะ
ต่ำ
แล้วก็มาสานนม นมก็สานลายขัดนี่ล่ะเนาะ
เออ ลายขัด
นับเครื่องกลางแล้วก็ใส่ไปโลดแม่นบ่ สานจักเส้นนมน่ะ หนึ่ง สอง
ไผ่คอมันบัดนี้
สาม
สานไปตอกไผ่คออีก
สี่ ห้า หก เจ็ดแปด
สามชุด
เก้า 10 11 12
ชุดละสามเส้น
13 14 15 16 สานไป
ตอกนี่นะ ตอก
สานไป 16 เส้น ข้างละ 16 เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 กับเส้นนี้
14
14 บ่ เออ พอดีโลดบ่
เอาเฮ็ดคอมันก็สิพอดีตัว
เออ
มันบ่ได้ทรงมันเสือ มันมีต่อกัน
เออ
ไผ่กลมมา
เอาข้างนี้ยังขัดบ่ฮอด ขัดบ่พอแท้วะเนี่ย
เออ
ฮะ
ฮะ
ข้างนี้ต้องขัดส่ำนี้บ่
เออ พอแล้วล่ะ
บ่ เป็นหยังคือบ่ขัดข้ามอีกซะนะ
ข้ามบ่ได้
มันเป็นจั่งใด
บ่คือกัน บ่ถืกกัน
บ่ บ่ถืกกัน
เวลามัน บ่ ผักมันค่อยเข้ากัน มันเป็นคนละลายตัวกันบ่ มันสิข้าม มันขัดกัน
โอ้ บ่คือข้างนี้เห็นบ่
เออ
ข้างนี้ถืกเลยเนาะ ขัดจนสุด
คันเฮาอันถักตรงนั้นน่ะมันก็ดีแล้วกว่า ก็มันคือกัน
บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจุงนางมานี่ ถักมานี่อีกแม่นบ่
เออ ถักมานี่อีก
สองข้าง
นะ เพราะว่ามันเฮ็ดแล้วเพิ่นก็จะเบิ่ง
ของปอกห้า
จะเบิ่งดอก
ของปอกห้า
ก็ว่าเฮ็ด
ของลอย ของเป็ด บัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดคอ แต่ว่าคอตัวนี้เป็นคอไผ่กลม สานไพกลม
พุ้นละ แล้วพุ้นละก็เป็นตะเบิ่ง
ไพกลมนี่ตอกสามเส้นว่าตุ ยังบ่ทันมีตอก
บ่ กำลังสิเหลาเนี่ย
<laughs> เอา สิเอาตอกปอกห่านบ่ไปเหลาเอาโลดน่ะ
เออ
โอ้ย มันก็บ่กลมแล้วเว้ย
กลมตั๊ว
ฮะ
บ่ใช่เส้นใหญ่เนาะ
บ่ เอาเส้นน้อยๆ บ่
เออ
ไว้บายบักใหญ่ๆ เลยเป็นหยัง มันจะค่อยสิแข็งดีตั๊ว
มันหัก มันหัก
บ่ มันหักบ่ เออ
หักมันจะเบิ่ง
เฮ็ดยาวแล้วก็ได้ตัดถิ่มเนาะ ตอกซั่งมันนี่ก็ได้
เออ ตัดถิ่ม
มันไม้ป่องยาว คันเฮ็ดสองป่องพัดบ่ถึง สามป่องพัดยาวโพดเลยตัดถิ่ม แต่ว่าคันมันยาวมันเหลือไว้มันบ่เป็นหยัง
บ่หยัง
นี่หน่วยที่สองเพิ่นเด้อ นี่หน่วยที่สองเพิ่น ของหน่วยที่สองเพิ่นก่อพร้อมกันสองหน่วย
มันมักแต่ของลอย เฮ็ดของลอยมันก็น่า
มันไผก็
มันมักแต่ของลอย
โอ้ เขาขายได้อันใดเขาก็สั่งอันนั้นล่ะ เพิ่นว่าตลาดสดเพิ่นว่า
เออ
ถืกบ่ล่ะเลขนะ ถืกบ่ล่ะเลขนะ
เออ ถืกห้าแม่ง
<laughs> ข้อยว่าแล้ว
ซื้อ 27 ออก 25
52
ออก 55
กับ 55 ลูกพี่ข้อยหั่น จักเพิ่นสิเบิดหลายปานใดบุมื้อเนี่ย ตู้หมาย
ว่า
ยังบ่ได้พ้อกันเทื่อ
เออ
เอาของในนี้ก็ให้เบิ่งส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่ฮอด 100 หรอกอันเนี้ย
คลิปหน้าว่ากันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
บ่ฮอด 100